สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมาเบิ่งป่าพริกคือเก่าแล้วครับเนาะ เป็นป่าพริกแปลงแรกของเฮานะครับ พอดีเฮามาสักหลักนะครับเนาะ นี่ครับ มีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกคือตอกขึงเชือกนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นแบบสองนะครับเนาะ พอดีเฮาปักหลักนำต้นนะครับ นี่ครับ ปักหลักแนวนี้นะครับเนาะ นำต้นจั่งซี้ครับ แล้วก็มัดไว้นะครับนี่ มัดไว้กันมันล้มนะครับ นะครับ พริกกำลังงามนะครับเนาะ พอดีกำลังแตกแหนงนะครับนี่ บางต้นก็ตายนะครับเนาะ นะ จั่งซั้นก็ตายนะครับ พอดีมันฮ้อนนะครับเนาะ นี่ครับ กันลมนะครับเนาะ เพื่อมันงามขึ้น ลมมาก็ล้มนะครับเนาะ บาดนี้ล้มแล้วเอาขึ้นก็หักนะครับ หญ้านำคลองก็บ่ทันได้ฆ่าเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากฝนตกเร่งนะครับเนาะ ฆ่าบ่ทันได้นะครับ พอดีเพิ่งสักได้คลองกว่าๆ นะครับเนาะ นี่ครับ คลองกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับเนาะ นี่ทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งบ่ทันได้สักนะครับเนาะ พอดีไม้นี่ก็เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่สักปีกายนี่เนาะครับเนาะ เอามาสักปีนี้นะครับ เฮาเก็บไว้นะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศตอนแลงๆ เนาะพี่น้อง น้ำก็ไหลบ่ทันเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พอดีน้ำมันหง มันหงอยู่ มันเป็นน้ำซึมเนาะครับเนาะ นี่ น้ำซึมออกจากคลองมันนะครับเนาะ บางต้นก็ตายลงนะครับ เนื่องจากฝนเร่งบางหันครับ มันกินน้ำอิ่มโพดนะครับ นี่เนาะพี่น้อง เหี่ยวเฉาลงซี้นะครับนี่ นี่ครับ พอดีน้ำเข้าไปในคูมันนะครับเนาะ น้ำเข้าไปในคู เฮ็ดให้พริก ว่าจั่งใดล่ะ เป็นสมักน้ำเนาะครับเนาะ นี่ ก็หลายต้นอยู่ครับเนาะ นี่ แค่เห็นใกล้ๆ กันนะครับนี่ ห่างกันบ่กี่ต้นนะครับนี่ นี่ครับ เหี่ยวลงจั่งซี้เนาะ พี่น้อง บางหม่องก็บ่เป็นหยังนะครับ จะเป็นเฉพาะน้ำที่ขังอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าไฮ่นาเฮามันบ่ได้เป็นที่ชันเนาะครับเนาะ มันเป็นที่ราบ น้ำก็บ่อยากตกปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ มันจะหงนำคลองจั่งซี้ครับ หงนำคลองแล้วก็อื่นขึ้นไปหาคูนะครับเนาะ ก็ เสียหายพอสมควรเนาะพี่น้อง นี่ครับถ้าเกิดว่าเฮาบ่สักมันสิเป็นจั่งซี้นี่ครับ นะครับจะถ่ายเบิ่ง นี่ครับถ้าเกิดว่าบ่สักมันสิเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะที่มันต้นใหญ่ขึ้นมาแล้วต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว ลมพัดนะครับลมพัดบวกกับ ดินมันหลวมนะครับเพราะว่าดิน เฮาคลุมผ้ามันจะเป็นดินหลวมนะครับเนาะเพราะว่าคูมันสิบ่แน่นนะครับเนาะ เพราะว่าตอนเฮาคลุมฝนบ่ห้ำนะครับ บัดนี้น้ำเฮาก็บ่ได้เปิดใส่นะครับเนาะ นี่ครับ เป็นลมนะครับเนาะ ลมแล้วก็เฮ็ดให้พริก มีตั้งแต่แขนงนะครับ มีตั้งแต่แขนงบัดนี้ก็เป็นพริกบ่งามนะครับเนาะ เพราะว่าพริกอันนี้เขาบ่ให้ล้มกันนะครับเนาะ นี่ครับกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง นะครับต้นนั้นเป็นเงาๆนะครับเนาะ เนื่องจาก น้ำขังนะครับ ถ้าเกิดว่าขังอย่างมือหนึ่ง หรือสองมือนี่ก็บ่เป็นหยังนะครับตัวนี้ขังเป็นอาทิตย์แล้วครับ พอดี กำลังได้มาเกยออกนะครับเนาะ บางหม่องก็เกยบ่ตกนะครับ ครับหลายตั้งแต่ต้นลมนะครับเนาะ พอดีเอาสักบ่ทันแล้วนะครับ เพิ่งเอามาสักนะครับสักไร่แรก ยังอีก2ไร่นะครับที่บ่ทันได้สัก ก็ค่อยๆซักไปเรื่อยนะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ